กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการตอบให้ตรงคำถามนะครับอ่ะฮะวันนี้เรามีแขกรับเชิญก็คือคุณณัฐพงศ์โอเคนะครับเดี๋ยวจะเข้าเรื่องเราเลยนะฮะไม่อยากจะพูดเยอะนะฮะทำไมคุณยังฉี่รดที่นอนอยู่ครับ
แต่ผมหลับกับแม่ผมก็แย่ใส่ที่นอน
ผมหลับกับแม่แล้วก็เยี่ยวใส่ที่นอน แล้วทำไมวันก่อนคุณอ้วกใส่ที่นอนครับ
ผมทำอ้วกใส่ที่นอน
ผมชอบอ้วกใส่ที่นอนครับท่านผู้ชมนะฮะอันนี้คุณณัฐพงศ์นะครับนี่ฮะอย่างที่ทุกคนอยากรู้ว่าเขาทำอาชีพอะไรฮะคุณทำงานอะไรครับ
ทำงานบริษัท
มีเงินเดือนเท่าไหร่ครับ
ที่เจ็ดบาท
มีเงินเดือนเดือนละเจ็ดบาทนะครับท่านผู้ชมคุณพ่อเขาเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายครับคุณพ่อคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชาย
อ่าคุณพ่อเป็นผู้ชายแล้วคุณแม่ล่ะครับ
ผมแม่เป็นผู้ชาย
คุณแม่เป็นผู้ชายนะฮะแล้วคุณมีพี่น้องกี่คนครับ
สี่คน
สี่คนฮะตัวเองเป็นลูกคนที่เท่าไหร่
คนที่เจ็ด
คนที่เจ็ดนะครับ <laughs> เป็นลูกคนที่เจ็ดครับ มีพี่น้องสี่คนแต่เขาเป็นลูกคนที่เจ็ดนะครับอาหารที่คุณชอบคุณชอบอาหารแบบไหนครับ
อาหารอาหารเนื้อ
อาหารเนื้อเขาชอบกินเนื้อนะเป็นเนื้ออะไรครับ
เนื้อบัว
เนื้อวัวนะครับชอบส่วนไหนของเนื้อวัวครับ
เนื้อบัวมามอ
เนื้อวัวมอมอนะครับและงานอดิเรกงานอดิเรกของคุณณัฐพงษ์เนี่ยคุณคุณชอบทำอะไรครับ
ชอบทำงาน
อ่าเขาชอบทำงานนะครับแล้วเขามีวันหยุดการใช้ใช้ชีวิตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะแต่ละวันของเขานะเดี๋ยวผมจะลองถามให้นะครับแล้วคุณมีวันหยุดไหมครับ
มี
คุณหยุดวันไหนครับ
หยุดวันเก้า
หยุดวันที่เก้าครับของของทุกเดือนหรือของทุกปี
ขอทุกปี
วันที่เก้าของทุกปีนะครับแล้วหนึ่งปีมีกี่เดือนครับ
สี่เดือน
หนึ่งปีมีสี่เดือนแล้ว หนึ่งเดือนนะมีกี่วัน
สี่วัน
อ่ามีสี่วันนะครับนี่ฮะผู้ชายคนนี้ เขาเป็นอัจฉริยะเรื่องกอไก่ขอไข่มากฮะกอเอ๋ย
กอไก่
ขอไข่
ในลาว
ออ่าง
เนื้อนอ
ฮอนฮูก
ตาโต
อ่าเป็นไงฮะเดี๋ยวให้เขานับหนึ่งถึงสิบก็ได้เลยฮะอ่านับหนึ่ง
สี่สามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าแปดสิบ
อ่านะครับอ่าแล้วงวดนี้หวยจะออกอะไรครับ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดนะฮะงวดวันที่สิบเจ็ดมกราออก
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ครับเอาครับอ่าฮะเดี๋ยวฮะเป็นต่อไปฮะคำถามช่วงพิเศษฮะคุณมีแฟนหรือยังครับ
มีแล้ว
อ่าเขามีแฟนแล้วนะครับทุกคนนะฮะเขาไม่ได้โสดนะครับเขามีแฟนแล้วนะครับครับแต่งงานหรือยังครับ
ทำอะไรแต่
อืมแล้วบวชบวชหรือยังครับ
ค่อยบวช
อ๋อเดี๋ยวค่อยบวชเนาะแล้วคุณณัฐพงษ์เนี่ยมีความฝันว่า สักวันหนึ่งคุณณัฐพงษ์อยากจะเป็นอะไรครับ
อยากเป็นเป็นเจ้าพ่อ
เป็นเจ้าพ่อนะฮะเป็นเจ้าพ่อมาเฟียหรือเจ้าพ่อให้หวยครับ
จะบอกให้รวย
เจ้าพ่อให้รวยนะเด็กคนนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับอยากเป็นเจ้าพ่อไอเราก็คิดว่าเป็นเจ้าพ่อมาเฟียไม่ใช่ครับเจ้าพ่อให้หวยนะฮะเพราะอยากให้ทุกคนรวยให้ทุกคนได้มีกินมีใช้กันนะฮะก่อนละจากไปอ่ะก็ขอกราบสวัสดีครับ